มาเติมความหวานในแบบฉบับวุ้นผงตราโทรศัพท์ กับเมนูวุ้น strawberry cheesecake เริ่มต้นด้วยการนำบิสกิต 150 กรัม มาบด กดกดบดบดให้ละเอียดจนรู้สึกเหมือนเป็นทรายหยาบ จากนั้นก็ใส่เนยละลาย 80 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ กดให้แน่นๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาทำครีมชีสกันครับ ผสมครีมชีส 200 กรัม และซาวครีม 90 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม ผสมให้เข้ากัน แล้วตีให้เนื้อเนียนครับ เติมเพียวเร่ strawberry 80 กรัม คลุกเคล้าจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปผสมเฮฟวี่ครีม 200 กรัม กับน้ำตาลทราย 15 กรัม ตีจนขึ้นฟูเลยนะครับ แล้วนำมาผสมกับครีม strawberry ที่ทำไว้ จากนั้นเรามาทำขั้นตอนสำคัญครับ ตวงวุ้น 1% หรือ 7 กรัม จากของเหลวทั้งหมดนะครับ นำมาผสมกับนม 100 กรัม คนให้ละลายพักทิ้งไว้ 10 นาที แล้วนำไปต้มให้เดือด เช็คให้วุ้นละลายดี แล้วนำมาเทรวมกับครีมชีสที่เตรียมไว้ ผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาเทลงบนฐานบิสกิต เคาะให้เข้าที่ แล้วแช่ตู้เย็นไว้ 1 ชั่วโมงครับ ระหว่างรอเรามาทำวุ้นตกแต่งให้สวยงาม โดยจะทำเป็นวุ้นหรือใส่ผลไม้ตามชอบก็ได้เลยนะครับ แต่สูตรนี้จะใช้วุ้น 1.5% หรือ 4.5 กรัม จากของเหลวทั้งหมดนำมาทำเป็นวุ้นเพื่อตกแต่ง และเพิ่ม strawberry สด ตกแต่งหน้าตาให้น่ารับประทานมากขึ้นครับ เมื่อแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้าย คือทำวุ้นใส โดยจะใช้วุ้น 1% หรือ 4 กรัม จากของเหลวทั้งหมด นำไปต้มให้เดือด เช็คให้วุ้นละลายดี แล้วเติมน้ำตาล 50 กรัม เลมอน 20 กรัม เพื่อเพิ่มรสชาติให้อมเปรี้ยวอมหวาน แล้วคนให้เข้ากัน ยกลงจากเตานำไปเทใส่ cheesecake ที่ตกแต่งหน้าไว้ เทให้เต็มหน้าเค้กนำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัว ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หลังจากครบ 2 ชั่วโมงที่รอคอย เรามาลุ้นกันวุ้น strawberry cheesecake ของเราจะเป็นอย่างไร ค่อยๆแกะออกจากพิมพ์ โอ้โห สวยงามน่ารับประทานมากๆเลยครับ ไหนลองตัดเค้กดูหน่อย ชั้นเค้กหนาได้สัดส่วนกำลังพอดี น่าทานมากๆ ลองไปทำกันดูนะครับ กับเมนูสุดหวาน วุ้น strawberry cheesecake